สวัสดีค่ะ ชื่อดวงหทัย หล่อบรรจงนะคะ ปัจจุบันเป็นนักแก้ไขการพูดค่ะ นักแก้ไขการพูดหรือว่านักอรรถบำบัดนะคะ ก็คือเป็นบุคลากรทางด้านสุขภาพค่ะ ที่ทำหน้าที่ในการประเมินนะคะ วินิจฉัย คัดกรอง แล้วก็แยกประเภทความผิดปกติของการสื่อความหมายค่ะ เราจะดูแลคนไข้ในกลุ่มของออทิสติกค่ะ ดาวน์ซินโดรม มีพัฒนาการทางภาษาและการพูดล่าช้า เช่นพูดไม่ชัดหรือว่าพูดช้านะคะ รวมไปถึงคนไข้ที่เขามีความผิดปกติของการได้ยินค่ะ แล้วก็ยังทำงานกับผู้ใหญ่ในกลุ่มที่เป็นสโตรกหรือว่าผู้ใหญ่ที่ถูกตัดกล่องเสียงออกไปค่ะ
อาชีพนักอรรถบำบัด มีเปิดสอนระดับปริญญาตรี สาขาความผิดปกติของการสื่อความหมาย คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล
หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาความผิดปกติของการสื่อความหมาย เป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์สุขภาพ เราผลิตบัณฑิตเป็นนักเวชศาสตร์สื่อความหมายค่ะ แบ่งเป็น2สาขาวิชาเอก คือวิชาเอกแก้ไขการได้ยินกับวิชาเอกแก้ไขการพูด หลักสูตรเนี่ยเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2547 ผลิตบัณฑิตออกมาแล้วทั้งหมดเนี่ย 14 รุ่น ในหลักสูตรเนี่ยเรารับนักศึกษาผ่านระบบ TCAS รับนักศึกษาปีละ 30 คนค่ะ เมื่อนักศึกษาเข้ามาเรียนในหลักสูตรแล้วเนี่ย ในชั้นปีที่ 1 และปีที่ 2 นักศึกษาจะเรียน วิชาหมวดศึกษาทั่วไป แล้วก็วิชาพื้นฐาน ส่วนพอเขาขึ้นปี 3 ปี 4 ก็จะเรียนวิชาของสาขาวิชาเอกของตัวเอง ในส่วนของวิชาเอกแก้ไขการพูด เรามุ่งเน้นให้นักศึกษาเนี่ยสามารถให้การดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านความผิดปกติทางภาษาและการพูดค่ะ นักศึกษาจะต้องประเมิน วินิจฉัยวางแผนแก้ไข ผู้ป่วยที่มีปัญหาภาษาและการพูดได้ ซึ่งในปัจจุบันนี้ นักแก้ไขการพูดของประเทศไทยเนี่ย มีจำนวนอยู่น้อยมากถ้าเทียบกับจำนวนประชากรทั้งหมด ซึ่ง ยังคิดว่าเป็นที่ต้องการของสังคม แล้วก็ทางหลักสูตรเนี่ยก็พยายามที่จะผลิตบัณฑิตให้ออกมารับใช้สังคมมากขึ้นค่ะ เมื่อหลังจากที่บัณฑิตเรียนจบแล้วอาจจะไปทำงานเลยไม่ได้นะ จะต้องไปสอบขึ้นทะเบียนประกอบโรคศิลปะ เป็นนักเวชศาสตร์สื่อความหมายก่อนนะคะ จึงจะไปทำงานได้ เมื่อสอบใบประกอบโรคศิลปะได้แล้ว จึงจะไปทำงานในโรงพยาบาลของภาครัฐและเอกชนค่ะ นอกจากนี้เนี่ย ยังสามารถเปิดคลินิกนะคะ ด้านแก้ไขการพูดของตัวเองได้ด้วยค่ะ